ครับผมสวัสดีครับผมอยู่ช่องบอล channel เหมือนเดิมครับผม หนุ่มหนองบัวพาทำอะไรกินครับผมวันนี้
ปิ้งปลาครับผมปิ้งปลา
ปิ้งปลา
ปิ้งปลาลุยเกลือ
ปิ้งปลาลุยเกลือ ปิ้งปลาลุยเกลือ
ไปปลาใหญ่มาได้ปะได้ปลาหน่อยอ่ะ
ใหญ่อยู่ บรรยากาศสุดยอด
ไม่ได้นะขีดว่ามันเนาะ
เอ้ ผู้สาวก็ย่างหนีผู้สาว
อยากใช่ไปบอกยูทูบเบอร์
ฮะ ผู้สาวก็ย่างหนีผู้สาว
ยูทูบเบอร์หรือยูทูบเบอร์
ผู้สาวใช้ภูมิ
ใส่ค่ะ
ไม่ได้ใส่แว่นไหมบอกผู้สาวใช้ภูมิ
บอ บ่เห็นหู
โอ้ยมาสามไปสามสี่ป่ะ
อืมมาค่ะได้ค่ะดีเด้อ
ว้าทางนี้ก็มีหลายเสียนแต่ว่า
ไม่
แหม
ซูมผมจะซูมนะค่ะ
ซุ่มอะไร โอ้ใหม่ละพี่น้องเบิ้ง ใหม่ละพี่น้องเอ้ย
เอ้ย เอามานี่ดูแล้วนะมันบอก
อ่า อยู่หน้าบอกยังไง ข้างหลังคือผู้กินอยู่ข้างหลังไหม
อ่ะ
อยู่ข้างหลังคือผู้กิน
โอ้ยไม่ถึงนาทีเลย
ไม่ถึงสักที พี่น้องมาเบิ้ง ปลารุ่นใหม่ครับผม อึบ เอา
เอาเย็นมาเอา
ครับ
ไปแห้งก็ป่า
ไฟแห้งกว่าปลาโอ้ยบ่ได้เลยนี่
เอ้ย
พี่น้อง
โอ้น่ะโอ้ไม่ใช่บรรยากาศหรอกลูกพี่
บรรยากาศครับผมโอ้ยสุดยอด
เบิ่งบรรยากาศด้วยครับผมคุณ
นี่สิไปอยู่
หน้าดำคล้ำเครียด
ใหม่มาแล้วพี่น้อง ดำไหม
หน้าดำคล้ำเครียด
ไม่ดำแต่งแต่งสวยแล้วไม่ดำ
อ่ะ หนักสุดว่ะ
ไม่ดำ ไม่ดำ
สาม
ไม่ดำหรอก พี่น้องเป็นนี่โก้มาเหรอแป๊บเดียว
แม่
แม่ปิ้งปลาสุกแล้วแม่
ปลาปิ้งอีกพี่ ไม่ใช่ปลาปิ้งอีก สักสองตัว
มึงพี่น้อง
ไม่รู้อ่ะ
ไม่มาไม่มาไม่มาโทรมาแล้ว บอกมาทำอะไรไม่มาทำเลยนี่นะ เป็นนี่กูหมดแล้ว
ไป
ที่กูตายเสียป่ะ พี่น้องเบิ่ง ให้จังได บีบอีก สุด
เกี่ยวทำไมเกี่ยว
ๆพี่น้อง
อ่าเทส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  เกลือ
โรยเกลือครับโรยเกลือ อืม น้องบัวจัดการ อันนี้เอาไหม
รถ
ผมหน่อย โอ้ครับ
บ่จะบ่ไฟไหลหรอกนะแต่งแล้วว่าทำไมสุกอ่ะ
เบอร์ อืม เอามาครับผมเร็ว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 จาน เอาพี่กินเอาไป ร่วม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 
เอาอะไร
เนี่ยร่วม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 
เศร้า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 เขาเอาไปกินเบิดแล้วปลาน่ะ
เป็นพี่น้อง
ว่าอยู่หัน
บรรยากาศครับผม อากาศดีมากเลยร้อนครับผม
เออจังวะเฮ้ย
อยู่ห้องไม่ได้ครับร้อนโพด ปลาหน่อย
ไอ้มาโทรหาตาเบียร์เนี่ยลูกค้าทางนี้บอกว่าของทางทางตรงฟัง ทางนี้นะ
ตัวด้วยครับตัว
จวดจวด
นี่พ่อกัน
จวดจวดอีกแล้วพี่กิน จวดจวดพูดอย่างไรจวดจวด
เอาละไม่อยากเอาน่ะ ฮะ อายะ
อาจารย์มาเร็วๆหาพระเอกอยู่ด้วยนี่
จะไม่เห็นเวลาเสียเปล่าเลย
ได้กี่ตัวครับวันนี้ เอา
อืมอืม
โอ้ยพี่น้อง ปลาก็หายาก ไปละ
ไปบ้านเฮีย
อีก
น้องเขาอยู่
พอแล้ว
กินเงินมาหมดหรอก
หมดไม่หมด
เจ้าภาพไม่เลี้ยงเนาะก็หากินแบบนี้เหรอฮะ ไม่กิน
ไอ้ไอ้โทรศัพท์ไอ้ไปขอแน่ขอ
ไม่กินเอาโทรศัพท์ แล้วก็
ฟุตบอล channel
โอ้ยขอบคุณครับผม บรรยากาศสุดยอด
ถึงเลยแต่
อาจารย์ว่ามาเนี่ยบ่ได้กินด้วยนี่
วัตถุตัวนั้นน่ะตัวใหญ่พี่แม่ให้กินตัวใหญ่เลย
ตัวใหญ่ไหมครับตัวดำๆมันไหม เว้
แต่พริกนึงนะ
ยตัวน้อย
พริกฟังเดียวนึง
เออให้กินตัวใหญ่บ่กินกินตัวน้อย โอ้ยพระเอก
เดี๋ยวความรู้สึกเบิดเลย
เสียความรู้สึกเอาเอากินซะกันกินตัวน้อยเอากินซะกินซะกัน
ตัวนี้สุดเลย
ไอ้เพิ่นกินซะไอ้เพิ่นกินซะเออเสียความรู้สึกก็สั่น
เปิดแม่ตัวยังไงเฮ้ยตาไปตา
ตาขาวแล้วครับตาขาวแล้ว
เดี๋ยว มาตรฐาน บอกพี่น้องมากินน้ำแหน่กินแต่ผู้เดียวไหล
ข้าเจ้าจะอยากน้
<laughs>
เออครับบรรยากาศ
บรรยากาศนี่นี่ปวดตาเนี่ย นี่
เย็ดเสื้อ
มันกินเหล้าเลยวะ เฮสเซอร์
บอนบนอยู่
อ้าวหัวพี่พงมากกว่าใช่ไหมว่าอยากกล้วย
ก็ยังครับ
ปลาแล้ว
ก้อยปลาจังได้
นี่ไปได้เขาหัวพี่พงมันไปได้เนี่ย
ปลาย่างปลาเผาเต็มอยู่นี่โอ้พี่น้องเบิ่ง
เอาขวน้ำปลา ชูรส มี
คุณ
ขาดแต่บักขามกับบักนาว
ปิกนิก
เชียบ
นี่แหละสิมาต้มเด้อ ฮะ มามาคำ
ลาบปลา
โอ
ลาบปลามันไม่สม้เนาะ
ลาบปลา
ปิกนิกพี่น้อง
ลาบเป็นโตเลยมั้ย
ปลาหน่อยก็มีครับ
กาวาขั้วเจ็ดออกลาบเลยนะ
ปลาใหญ่บ่เอาปลาหน่อยเด้อโอ้
แต่ยังไว้กินกับเจ็ดไปหน่อย
สวัสดีเขากันนะ
ตอดเขากันนะ
ต้องคือเด้อ
มันได้บรรยากาศดิไอ้
พี่เด้อ พูดหน่อย
ข้าวเหนียวอยู่ในกระเป๋าลืมลืมลืมเลยว่าข้าวเหนียวนี่
กินข้าวคู่ว่าซั่น พี่น้อง
นะครับ
ไปได้กินปลาแซลมอนมา
มันแรงกินปลาเจ้า
มันบอกมาละบักทั่วไม่เบิดเลย
นี่เบิดนี่เบิด
ตัว ได้ยางมาครับนั่นน่ะหนุ่มพ่อใหญ่
เดี๋ยวมาละกับตัวครับ
โอ้ โอ้พี่น้องเบิ่งดูครับ
โอ้ยมึงนั่งกูอยู่นี่วะ
โอ้ ยความสุขเล็กๆโอ้บ่เล็กด้วยเนาะความสุขใหญ่ๆ
เนี่ย
ความสุขใหญ่
ด้วยนี่หากินยากอยู่ด้วยนี่
เพื่อจะหาพอ
ดีไปนี่ก็ได้
โอเคครับ
เออไปหาพ่อ กวน
ชีวิตมีแต่ทำงานเรื่องงานกับเขา
ๆเออเดี๋ยวนึง
โอ้จวดเลย
กวนปลาคาบที่ออกมาได้
ปลาพี่น้องเลย
เออพี่น้อง
เนี่ยเขาเขา
ติ๊ก
นะ
แกมด้วยกินด้วย
เดี๋ยว
เอามา
ถึงผิวแล้ว อย่าลืม
หันมาหันมา
แก้วบางแก้วน้ำปลารส
เออปลาอะไรครับเนี่ย
ปลาแบบ
ปลากินโอ้ยนอนทำอะไรแปลกไปนะกามีให้ปลามีมี
ปลาแบน โอ้ยมือนี่อดได้บ่เนาะเออมือนี่ ฮะ
จับไป
พี่น้อง
โอ้ยบอลจวดเลยนี่
โอ้ หนุ่มบัวใหญ่ไหม
นี่
เดี๋ยว
แจ๋ว เอ้ากูผ่อนดัก
มัน
เอาไปปลาหน่อย
โอ้โห อืม
เห็นป่ะ เรากินอันนี้ใช่ไหม
เอาปลาแตบก็มีติ
อืม
บักถั่วมีพี่น้อง ขึ้นแบบ เอาสิเอาคำมาโอ้ด้วย ไหว
ดูสองเลย
นักบ่ เอาคำมาโอ้พี่น้องมึงดู อ้ากันเหนียวจิบเงินไหมคัก เหนียวมีพี่น้องเอ้ยดู โอ้มาลาคือวางไว้คือ
ไปจะสองคนนะพวกนี้ ไปสอง
ไม่รู้
มีไปสองคน
ไปไหน
ไปงาน
ทำไมรู้อีกแล้วพันชังตัวนี้
มีมีวัดกับเสียไหน เธอไงนั่นมัน เตรียมตัวนอนละ
เสีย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 กินกินไม่ต้องเว้าเรื่องงาน
กลับไปท้องเราด้วยเพื่อสุขภาพ
ปลาป่ามันวะ เนาะมันเนี่ยเนี่ย
เราจะเยี่ยมตัว
เยี่ยม
กระเทียมเจียวนะเทียม
โอ้ยลืมพอประเดกบองมาเนาะฮะเลย
เยี่ยมเจียว
ใช่พ่อพ่อคนเดียวเนี่ย
ปลาแดกบองเมื่อนั้นมันก็บอกมา
บ่ได้ห่อเขามามื้อนี้
ลืมมา อืม
ห่อต้มจืดพุ่นละ
ครับพี่น้อง เอามาโอ้พี่น้องมึงดู
อืม เป็นไงสุดยอดมัน
พ่อพรุ่งนี้คุณไปต่อหกทุ่มนะ
โอ้ฉันข่อยกินก้มหน้าก้มตาบ่เบิ่งพี่น้องเลย โอ้ยมาละไหม
มาเด้อครับพี่น้อง
กัดกัดกัด
ตามที่สบาย
โอ้ย กำมาละขึ้นนะโอ้โห อืมข้าว
ครับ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 
เอ้ยคนเหนียวขึ้นเนี่ย ที่ได้เลยแอนกล้องหน่อยหน่อยอยู่
ครับ โอ้โหวัน อันนู้นก็มี
อืม
อืม
เนี่ยวัดที่ไม่ได้
หาอยู่หากินคือเขา อืม
มันบาดตรงงานให้เนาะ
หาอยู่หากินบ่ได้ดอกแบบนี้
ทำไมน้ำพริกไม่ครบเลย
หายาก
โอ้ยกล้องมึงใหญ่หนึ่งหุ่นเต็มเลย
จ้างเอาจ้างเขาเขาว่ากองเงี้ย อยู่ข้างหลังจ้างเขา
อืมนี่ละ
เฮ้ยนี่ก็บ่เบิดดอก
ไม่ได้ใส่บี้ป่ะ
นี่แหละเขาขับเนี่ย
ข้าวคาบแรก
กินเก่ามาแสบนอนไหล
อันนี้กินข้าวเช้าแต่สี่โมงเช้า
เนี่ยบ่อยู่นอนบ่หลับ
ยาวเลย
อืมนอนหลับกินยังไงมันไม่แห้ง
เมียบอก บ่ก็บ่อิน
มันกินมาแสบแม่ตลอดเลยครับ
กินมาแซ่บ
อยู่ไปอยู่
บ่โอ้ยเมียบ่อยู่กินก็บ่แซ่บ
เมียเมียไปนอนที่นู่นเหรอ
อืม
ที่วัด
อืม
พรุ่งนี้กลับนะที่นายเย็น
นี่กับอืม
ทั้งสองคนเลย
แต่อัน มันก็ติดเอาแล้วบ่สิบห้า
ประมาณนั้นแหละเดี๋ยวใต้เป็นชุดไหมนมหกล้าน
ทีเดียว อ่า
ดังอีกล้าน
อ
อย่างนี้บอกอยู่มาสอบประมาณ
ืม มันแยก
สิบห้าสิบหกล้านแยกเฮ็ดนะคนละโรงพยาบาลนะ
อืม
เรียกอะ
คนละโรงพยาบาล
แบบว่า ทำนาทำนา
เก็บตัวให้เราได้บ่
เฮ็ดมือเม็ดมือเม็ด
คือแบบแยกเฮ็ด
โอ้แซ่บพี่น้อง
แยกกัน
โรงพยาบาลนี่เฮ็ดนมโรงพยาบาลนี่เฮ็ดดังโรงพยาบาลนี่เฮ็ดหน้าเฮ็ดตา
อืม กันไป
นะครับพี่น้องพี่น้อง
พูดพี่น้อง
เอ้ยครับเนาะ
นะครับ
เสีย
คำโอ้
เอาไว้ตัวเลยครับ
คำโอ้คำโอ้
เอ้ย อยากกินนะไม่กินเรา
ปึ๊บ โอ้ยขอพร้อม จุน เอ้ย เอาหนุ่มน้องบัวเนี่ยดูสิ แก้มถั่วตำถั่วเท่านั้นน่ะ <laughs> ตำถั่วเท่านั้นพี่
แซ่บ
แหมดินน้ำอีกว่าที่นี่เอา
นำไปละ
เฮ้ย
นี่นายกินไม่กินก่อน อ่ามันจับของผมผม โกเลยนี่ไม่ให้โกรธนะ
กินเองพร้อมติ
มีตัวนี้ตัวหนึ่งมาห้องนี่
ข้างหลังตัวหนึง
เอาแล้ว ไม่ได้กินที่นู่นเลย
ครับพี่น้อง
เอาไปไกลแล้วมันแย่นะพี่
หากินไว้นะบัดนี้
ต้มหมูไหม
อันนี้ก็จะไปหาซื้อเราเหรอ
ยังยัง
กินเราไหม
เราหมดเนี่ย โอเค
ครับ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 
ผมว่ามันโจเกี่ยวอะไรมันเลยกินเสื้อเหลืองคิดว่า
เออ
ของแซ่บของจัก
อืม
นั่นนั่นแหละ
เนี่ย
มีอีกได้เนี่ยกระเป๋า
เอา
ต้มกินมาแล้วแล้วไปสู้เขาเจ้ากินมื้อ
แบบมื้อนี้ก็ส่ำนี้ก่อนครับพี่น้อง
ลำลำลำสวัสดีครับ ความไปบ่ผม